สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์นะครับรากศัพท์ละตินกรีกนะครับในภาษาอังกฤษ EP สอง กันแล้วนะครับ จาก EP แรกเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของท้ายคลิปของคลิปแรกเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการนะครับ สอบถามเพื่อนๆว่า ถ้าเราเอา tele บวกคำว่า vis จะกลายเป็นคำว่าอะไรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมนะผมทำเพื่อที่จะทดสอบนะครับดูว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจในส่วนของคอนเซปต์ในการใช้รากศัพท์ในการประกอบคำหรือว่าการอ่านนะครับคำแล้วก็สามารถที่จะตีความหมายได้หรือเปล่านะครับ เฉลยเนี่ยก็คือ television นะครับ tele ระยะไกล vision การมองเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้าใจว่ามันใช้งานยังไงแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับ ดัดแปลงในส่วนของเนื้อหาต่างๆ ที่ผมจะสอนหลังจากนี้ได้นะครับ เอาล่ะ นี่ก็คือคำที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง port สอง from สาม aud สี่ sieve แล้วก็ ห้า part นะครับ เอาล่ะ ไม่ชักช้าครับคำแรกเลยนะครับ ได้แก่ หนึ่ง port นะครับ หรือว่า portus นะครับ แปลว่าขนส่งนะครับ การเคลื่อนที่คำที่มีคำว่า port อยู่ในคำนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สามารถที่จะ pause คลิปนี้แล้วก็คิดก่อนได้นะครับ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะ ผมจะเฉลยแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ import นะครับ แปลว่านำเข้า สอง export ส่งออก สาม transport แปลว่าขนส่งนะครับ แล้วถ้าเกิดผมเอาคำว่า tele บวก port ล่ะนะครับ tele บวก port จะกลายเป็นคำว่าอะไรเอ่ยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์คำตอบไว้ข้างล่างได้นะครับ เอาล่ะ พี่ครับพี่ครับ port เนี่ยมันมันแปลว่าท่าเรือไม่ใช่เหรอครับ ผมไปหามาเมื่อกี้นะครับ จริงครับ port เนี่ยแปลว่าท่าเรือนะครับ portus เนี่ยก็หมายถึงท่าเรือเช่นกันนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับท่าเรือเนี่ยก็มีความสำคัญในส่วนของการลำเลียงสินค้านะครับ การเดินทางนะครับ จึงทำให้รากศัพท์ portus เนี่ยย่อมาเป็น port แล้วก็ดึงมาเป็นรากศัพท์ที่ใช้เกี่ยวข้องกับการขนส่ง หรือว่าการเคลื่อนที่ลำเลียงสินค้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับผม form นะครับ เพื่อนๆนะครับอาจจะสับสนนะครับ ระหว่าง form กับ from นะครับ ซึ่งที่ผมจะสอนในครั้งนี้เนี่ยก็คือฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งสีส้มนะครับ form form นะครับ form นะครับ รูปร่างนะครับคำแรกเลย deform ทำให้ผิดรูปนะครับ transform เปลี่ยนแปลง conform ทำให้สอดคล้องนะครับ ต่อกันเลยแล้วกันนะครับกับ aud นะครับ aud นะครับ แปลว่าฟังหรือได้ยินนะครับ aud ที่เกี่ยวข้องกับฟังหรือได้ยินเหรอนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดไม่ออกนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเคยเห็นคำพวกนี้เนี่ยมามากแล้วล่ะครับ เอาล่ะ ผมจะเฉลยแล้วนะครับ หนึ่ง audio สอง audience สาม audit นะครับ audio แปลว่าอะไรครับ เกี่ยวกับเสียงนะครับ audience แปลว่าผู้ฟัง audit แปลว่าการตรวจสอบบัญชีนะครับ เฮ้ยพี่พี่ audio เกี่ยวกับเสียง อืม ถูกต้องครับ audience ผู้ฟัง อืม ก็ใช่นะ แล้ว audit การตรวจสอบบัญชีมันเกี่ยวข้องกับฟังหรือได้ยินยังไงครับพี่ฮะ เอาล่ะนะครับ ต้องบอกว่าในอดีตนะครับ การตรวจสอบบัญชีเนี่ยไม่ได้มีความเขาเรียกว่าแม่นยำเหมือนปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีในส่วนของเอกสารนะครับ รายการบัญชีนะครับเข้าออกต่างๆเนี่ยซึ่งมีความละเอียดนะครับสรรพากรเขาโหดนะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีความละเอียดนะครับเท่ากับปัจจุบันนะครับ ซึ่งผู้ตรวจสอบบัญชีในอดีตนะครับ ก็จะมีการใช้การสอบถามนะครับ แล้วก็ฟังคำตอบนะครับจากผู้ประกอบการว่าเงินที่เขาใช้ไปเนี่ยนะครับมันสมเหตุสมผลนะครับ ตามหลักครรลองนะครับ กฎหมายในยุคนั้นหรือเปล่านะครับ ตัวอย่างเช่นไอ้ต๋องนะครับ บอกกับผู้ตรวจสอบบัญชีว่าซื้อไก่หนึ่งตัวนะครับ ราคา ห้า ล้านนะครับ ผู้ตรวจสอบบัญชีก็บอกว่าไม่เชื่อโม้นะครับ ก็จะเห็นว่า audit เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบบัญชีนะครับ ซึ่งมันมีที่มาเนี่ยจากอดีตอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเลยครับ กับคำว่า ceive นะครับ แปลว่าจับหรือว่ารับนะครับคำที่มีคำว่า ceive อยู่ในคำนะครับ ผมจะให้เวลาเพื่อนๆนะครับ คิดดูนะครับ เอาล่ะ ผมจะเฉลยแล้วนะครับ หนึ่ง receive นะครับ แปลว่ารับนะครับ สอง perceive รับรู้ แล้วก็ deceive แปลว่าหลอกลวงนะครับ หลอกลวงก็คือทำให้จับไม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมคำสุดท้ายนะครับ P A T H นะครับ path นะครับ แปลว่าความรู้สึกหรืออารมณ์นะครับ ได้แก่ sympathy นะครับ ความเห็นอกเห็นใจ empathy นะครับ ความเข้าอกเข้าใจ apathy นะครับ ความไม่แยแสนะครับ จะเห็นว่า path เนี่ยนะครับ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นความรู้สึกอารมณ์นะครับของมนุษย์หมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอาคำว่า tele บวก path ล่ะนะครับ จะกลายเป็นคำว่าอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คงจะได้รับรู้นะครับคำศัพท์เกี่ยวข้องกับเออรากศัพท์ละตินเนี่ยมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการจดจำคำศัพท์ต่างๆ นานานะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะทำเป็นคลิปยาวออกมาแหละ แต่ผมกลัวว่าถ้าผมทำคลิปออกมาแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะจดจำคำศัพท์เยอะเกินนะครับ เลยทำให้ผมเนี่ยไม่มีคลิปทำออกมาอีกนะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เลยครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับคำต่างๆที่ผมเนี่ยได้สอดแทรกเข้าไว้ในคลิปนี้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ